งทำเป็นประโยชน์ใหม่ๆนะครับที่ต่างประเทศเองก็มีไอเดียนี้เหมือนกันนะครับแต่ของเขาเนี่ยทำเป็นธุรกิจใหญ่โตเลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
โดยที่เป็นบริษัทแฟชั่นในอังกฤษครับนำสายยางฉีดน้ำที่ไม่ใช้งานแล้วเนี่ยนะครับมาสร้างสรรค์เป็นผลงานแฟชั่นต่างๆได้อย่างล้ำสมัยเลยครับ เทปที่เห็นอยู่นี้เนี่ยนะครับเป็นกระบวนการผลิตกระเป๋าถืออันสวยงามครับที่ไม่ได้ผลิตจากหนังแท้ราคาแพงของแบรนด์ดังหรูแต่อย่างใดแต่ผลิตขึ้นจากสายยางดับเพลิงที่ไม่ได้ใช้งานแล้วโดยเป็นผลงานของไอเดียของคุณเจมส์เฮนริทแล้วก็เครเซอร์เวสลิงนะครับเป็นชาวอังกฤษ2คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจก็คือเขาเอานำสายยางดับเพลิงเก่ามาผลิตเป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆครับมีทั้งกระเป๋าถือเข็มขัดนะฮะแฟ้มเอกสารเคส iPad แล้วก็อื่นๆเป็นการใช้ประโยชน์จากของที่เหลือทิ้งแล้วเนี่ยนะครับที่ดูไร้ค่าในสายตาของคนอื่นมาใช้ประโยชน์นั่นเอง
ค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจดับเพลิงในเมืองเบซิ่งสโต๊กนะคะก็บอกว่าสายยางดับเพลิงเหล่านี้ค่ะปกติเนี่ยจะทนทานมากแล้วก็มีอายุการใช้งานที่ยาวนานหากฉีกขาดนิดหน่อยนะคะก็จะซ่อมแซมเพื่อใช้งานได้ต่อไปแต่ว่าหากสายยางนี้ฉีกขาดหรือว่ามีสภาพที่เก่ากรอบเกินที่จะเยียวยานะคะก็จะโยนทิ้งขยะกลายเป็นช่องทางให้เฮนลิสและก็เวสลิงค่ะที่เดินทางผ่านสถานีตำรวจดับเพลิงเป็นประจำแล้วก็เห็นสายยางดับเพลิงเหล่านี้ที่ถูกทิ้งในจำนวนมากๆนะคะ
อืม อืม อืม
จึงติดต่อขอเอาไปใช้งาน ตอนแรกเนี่ยก็ตั้งใจจะเอามามุงหลังคาที่บ้าน แต่เมื่อทำให้มันอ่อนนุ่มขึ้นแล้วก็ดัดแปลงเป็นรูปร่างต่างๆได้ง่ายขึ้นเนี่ยก็พบว่าเหมาะที่จะนำมาผลิตเป็นสินค้าแฟชั่นต่างๆได้
อา
จนถึงขณะนี้ค่ะ บริษัทของเฮนลิสและก็เวสลิงนะคะนำเอาสายยางที่ไม่ใช้แล้วของสำนักงานตำรวจดับเพลิงอังกฤษเนี่ยมาใช้งานเกือบ 100 ตัน เพื่อนำมาผลิตสินค้าแฟชั่นแล้วก็ได้รับความสนใจจากลูกค้าเป็นอย่างดีเลยค่ะ
นี่นะครับก็เป็นสินค้า handmade ที่น่าสนใจมากๆก่อนหน้านี้ผมอาจจะเคยเห็นต่างประเทศเหมือนกันนะครับเป็นแบรนด์ชื่อดังเลยนะเป็น handmade เป็นสินค้าที่ผลิตขึ้นมาเพียงชิ้นเดียวในโลกเมื่อก่อนจะเห็นเป็นผ้าคลุมรถ10ล้อมาทำเป็นกระเป๋า
ค่ะ อื ม ค่ะ อา
หรือจะเป็นในส่วนของ
อ๋อ
belt safety belt รถยนต์เนี่ยก็มาประดิษฐ์เป็นสาย
ค่ะ
กระเป๋าเหมือนกันนะฮะแต่ที่เห็นล่าสุดเมื่อกี้ก็เป็นเรื่องใหม่ที่ผมเพิ่งเห็นเหมือนกัน
อา ใส่ยางดับเพลิง
โดยนำสายยางฉีดน้ำมาทำ
ใช่
น่าสนใจนะครับ
ค่ะในช่วงหน้านะคะก็ยังมีเรื่องราวน่ารู้มีเรื่องราวที่เป็นสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะคะแต่เดี๋ยวพักสักครู่เดียวแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ